สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจามรี ศิริจันทร์ คุณครูโรงเรียนสวนกล้วยห้วยชันวิทยาคาร ตำบลบ้านเรือ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่ได้เรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ในครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากช่วยงานของสถาบันพลังจิตานุภาพ สาขา หนึ่งเก้าแปด วัดศรีมงคล อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ในขณะที่ทำงานช่วยเกี่ยวกับการจัดการเรียนเรื่องหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ ก็ถือโอกาสนี้เรียนไปด้วย ความรู้สึกก่อนเรียนนะคะ ตอนนั้นมีความรู้สึกเพียงว่าอยากให้ตัวเองได้เรียน เพื่อนพี่น้องเราได้เรียน แล้วก็เพื่อนพี่น้องที่อยู่ทางไกลในจังหวัดขอนแก่นที่ไม่มีโอกาสในการเรียนที่สถาบันได้ถือโอกาสที่มีหลักสูตรออนไลน์ได้เรียนด้วย ในระหว่างที่เรียนนะคะ ด้วยภาระที่มากมายหลายอย่าง ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถที่จะได้เรียน แล้วก็ได้ทำงานช่วยสถาบันอย่างราบรื่นจนจบเทอมที่หนึ่งมาได้ ความรู้สึกหลังจบเทอมที่หนึ่งนี้นะคะ มีความรู้สึกว่า โอ้โห ด้วยภาระที่มากมายในการงานหน้าที่ที่โรงเรียน งานบ้านในครอบครัวด้วย แล้วผ่านมาได้ ทำให้เราได้เรียนรู้ ตอบข้อสงสัยที่ยังสงสัยในระหว่างที่เรียน ก็จะได้ฟังเทปของพระอาจารย์หลวงพ่อบรรยาย แล้วที่สำคัญมีท่านอาจารย์ฤาษามาสรุปในแต่ละเรื่อง ทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เข้าใจยิ่งขึ้น เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ค้นพบกับตัวเองนะคะ ในช่วงทำงานช่วยสถาบันแล้วก็เรียนนี้นะคะ ทำให้รู้สึกถึงพลังของสมาธิ ในช่วงที่เราทำสมาธิได้มาก มีพลังเยอะ รู้สึกว่าการทำงานอะไรต่างๆ มันจะราบรื่นไปหมดทุกอย่างเลย แต่พอในช่วงที่พลังเราได้น้อย ทำสมาธิได้น้อย รู้สึกว่าการทำงานต่างๆจะมักจะติดขัดนะคะ จะเป็นเช่นนั้นเลย จึง อ่า ต้องพยายามที่จะทำสมาธิให้ได้มากๆ ให้ได้เพิ่มขึ้นสะสมไปทุกๆวัน ตามโอกาสที่ทำได้แล้วด้วยความตั้งใจก็จะให้ทำให้ได้มากๆยิ่งขึ้น ทุกอย่างก็จะได้ราบรื่นไปได้ด้วยดีด้วย แล้วก็รู้สึกดีกับเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมเรียนในครั้งนี้ด้วยกันด้วยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะคะ สาธุค่ะ